ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตตัวเตี้ยให้นะครับว่าเหลืออะไรกันมั่งวันนี้ก็จะมาถ่ายในส่วนของตัวสูงให้ด้วยเนาะแถมๆให้นะครับเอาในคารานที่พร้อมขายนี่เลยนะครับรถเกรด A มีให้แน่นอนนะครับใครที่ดูช่องนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องกระบะมือสองคัดเกรดช่องนี้บอกเลยว่าคุณภาพล้วนๆนะครับใครที่ตามหารถไว้ใช้งานอยู่สามารถติดต่อมาได้นะครับเลขไมล์สองแสนนะราคาดีๆผมก็มีให้แล้วก็ในส่วนของที่แต่งเต็มแบบนี้ครับโอ้โหวัยรุ่น All New น่าจะชอบนะติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับมีทั้งในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ Toyota Revo แล้วก็ในส่วนของ อ่าอะไรนะ Nissan Navara นะครับมีให้เลือกมากมายแน่นอนแล้วก็ในส่วนของ Mitsubishi Titan นะครับที่เป็นตัวพัดนะครับตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหนะ สีสวยพี่แคปสีเทาดำกล้องถอยนี่มีมาให้นะครับแล้วก็ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับคันนี้ก็เป็นไฮไลท์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับใครที่อยู่ละแวกมีนก็สามารถ walk in เข้ามาดูรถได้นะครับรถคุณภาพกระบะเกรด A นะครับคัดให้แล้วเรียบร้อยต้องที่นี่เลยนะครับใครอยู่แถวละแวกมีนน้องเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเข้ามาชมดูรถได้เตรียมบัตรประชาชนมามาเช็คเครดิตด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับใครอยากฟรีดาวน์คิดว่าตัวเองเครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับก็เหมือน ที่นี่นะครับบอกเลยว่าเราซื้อที่ทำเต็นท์นะครับอยู่ที่นี่นะครับไม่มีผมกล้าการันตีได้เลยนะการันตีได้เลยว่าไม่มีเต็นท์ไหนในแถวละแวกเสรีไทยเนี้ยซื้อที่ทำเต็นท์แน่นอนเราอยู่ที่นี่มายี่สิบสี่ปีแล้วครับมั่นใจได้นะคุณภาพก็มั่นใจได้เนาะ ยกชมคันสีขาวก่อนละกันนะครับสำหรับ Toyota Revo Z Edition นะครับตัว Smart Cab คันสีขาวคันนี้สวย นะครับเกียร์ manual ปียี่สิบสองเลขไมล์แสนสี่นะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะพี่เลขไมล์แสนสี่เท่านั้น ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์แสนสี่ นะครับเกียร์ออโต้เนาะได้คันสีขาวด้วยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เพิ่งเข้าเพิ่งเพิ่งได้มานะครับได้มาวันก่อนคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับล้างขัดสีตั้งขายพอ นะครับได้เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยครับนะสีสวยแจ่มๆตัวเบาะนี้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ขาดไม่ยุบตัว นะครับภายในสวยสะอาดสะอ้านฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน ไม่เกินแปด นะครับนะ เจ็ดพัน ไม่เกินแปด แล้วก็ liner ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ใช้งานหนักมาเลย นะผมให้ดูสภาพ liner ก่อน นี่ครับคันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะครับมีในส่วนของกันชนด้านหลังให้แล้วเรียบร้อย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับตัวนี้คันสีขาวเกียร์ออโต้ สี่ แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะพี่อ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้ในส่วนของสี่ประตูยกสูงแล้วกันนะครับปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบ นะคันนี้เลขไมล์แสนสี่ สี่ประตูยกสูงนะครับเป็นตัว double cab เนาะ Prerunner นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่แสนสี่ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้ นะครับอันนี้คือรถหน่วยงานประวัติศูนย์มีในส่วนของ Carry Boy นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้แล้วเรียบร้อยนะด้านในสะอาดสะอ้าน นะครับนี่เลยนะได้พวงมาลัย multifunction แล้วก็ได้รถหน่วยงานด้วยนะครับรถหน่วยงานดีไงครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะ นะครับเครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ออโต้สวยๆนะครับเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวนะแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางแน่นอนพี่นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็รอยยันมหาอุดไม่มี คันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ผ่อนไม่เกินหมื่น นะครับผ่อนไม่เกินหมื่นนะยอดจัดได้แน่นอนเพราะว่าได้รถปี สองพันยี่สิบ นะยิ่งรถปีใหม่ยอดจัดยิ่งได้ นะครับนะยิ่งรถปีใหม่ยอดจัดยิ่งได้เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ไว้ใจผมได้นะครับผมมีสถาบันการเงินมากกว่าสิบสถาบันนะครับธนาคารหลักห้า leasing อีกห้าเนาะลูกค้าไปหลักไม่ได้ผมก็จะพาไป leasing นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะและที่สำคัญนะอ่าสวัสดีครับผมโอเคและที่สำคัญนะในส่วนของตัว Nissan Navara นะครับคันนี้บอกเลยว่าติดจองแล้วเรียบร้อยนะครับราคาดี สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เกียร์ manual Black Edition สีแดงตัว cab นะครับไมล์สองหมื่นพี่ นะไมล์สองหมื่นติดจองแล้วเรียบร้อยไม่ขออนุญาตถ่ายนะครับลูกค้าโทรมาปุ๊บจองปั๊บนะจัดไฟแนนซ์สกอร์โอ้โหบอกเลยว่ากู๊ดนะสกอร์กู๊ดมากก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะขอให้รถ ได้ใช้รถไปใช้รถถนนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคันสีดำนะครับอันนี้ตัว double cab เหมือนกันนะเป็นตัว Highlander นะครับ Isuzu D-Max นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะขออนุญาตให้ดูภายในก่อนส่วนมากผมจะเอาตัว Z มาเพราะว่าออปชั่นเขาจัดเต็มให้ นะครับนะออปชั่นเขาจัดเต็มให้พี่ดูก่อน นี่นะออปชั่นจัดเต็มให้นะครับ แอร์หลังครบจบเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ cruise control นะครับเกียร์ออโต้สวยๆคันนี้แจ่ม นะบอกเลยว่าคันนี้แจ่ม ใครได้ไปยังไงก็คุ้ม นี่นะสวยๆเลย แล้วก็ในส่วนของ cab นะครับในส่วนของนาวาร่า คันนี้ก็ถือว่าแจ่ม ยังรอเจ้าของอยู่เลยครับตัวท็อปนะ สองจุดห้า อี แอล เกียร์ manual นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาดีด้วยนะปี สิบเก้า ครับเลขไมล์ ห้าหมื่น นะครับปี สิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่น พี่วันนี้ผมมาถ่ายโฉบมาถ่ายโฉบไม่เฉยนะครับแล้วก็บอกเกรดผ่อนว่าคันไหนอะไรยังอยู่อะไรยังไงนะครับนี่ครับเลขไมล์ ห้าหมื่น พวงมาลัย multifunction นะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ นี่ครับหน้าจอสีสวยนะเกียร์ manual อันนี้ถือว่าแจ่มนะครับนะถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะรอเจ้าของตัวจริงอยู่นะสำหรับคันสีขาวคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับสี่ประตูเหมือนกันแต่ราคาตัวนี้ดี นะครับราคาดีแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ นะแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นตัวหน้าหล่อตัวนี้เลยรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนแปด นะได้ขับสี่ประตูนะราคาดีๆราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่านะคันนี้บอกเลยว่าสวย นะครับได้ขับสี่ประตูรถหน่วยงานเหมือนกันนะพี่มีการเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนถามว่าไมล์สองแสนไมล์แสนแปดเยอะไหมสำหรับผมเครื่องโตโยต้าไม่ได้เยอะ คำว่าเยอะผมคือ สามแสน ครับ นะเครื่องยนต์ของเขาสามารถวิ่งได้เป็นล้านโลนะเกียร์ออโต้ สวยๆพี่นะครับนี่เลยนะ ตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวนะสภาพบอกเลยว่าโอเคนะพี่ดูด้านหลังก่อน นี่ครับ สวยๆแคลิบอยก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับ แคลิบอยนี่ก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะด้านหลังก็มีกันชนให้อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะครับแล้วก็ในส่วนของคันสีเทาดำตัวเตี้ยนะครับมีเข้ามาเยอะแยะมากมายพี่ นะครับมีเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวหน้าหมูป่า สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที แซด Edition นะครับยังไม่มีเจ้าของ คันสีเทาดำสีขายดี นะครับนะคันสีเทาดำสีขายดีครับนะ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปีสองเลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้น นะครับนะเลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้นนะใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้นะพี่คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมให้ดูก่อนด้านใน นี่ครับสวยๆนะพวงมาลัยแจ่มๆหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ เบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะ สภาพหลังคาด้านบนรอยหยันหมาอุดไม่มี นะครับ liner ก็ถือว่าสวยๆแจ่มๆนะด้านข้างก็ถือว่าโอเค ยางนะผมดูให้ภาษีพรบผมต่อให้ แล้วก็ในส่วนของ cab ในส่วนของ cab นะครับในส่วนของนี่ครับ ใครตามหามิตซูไททันอยู่นะตัวพัดตัวนี้ สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับนะตัว จี แอล เอส นะเป็นตัว cab ยกสูง นะตัว Mega Cab บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะผมให้ดูออปชั่นก่อน นะผมให้ดูออปชั่นก่อน นี่ครับ ออปชั่นสวยๆมีมาให้ นะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้ ไม่ขาดไม่ยุบตัว นะเกียร์ manual หน้าจอของแท้จากทางมิตซูมอเตอร์ โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วพี่กล้องถอยมีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า push start นะครับ เลขไมล์แค่แสนห้าหมื่น ราคาแค่สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์เพิ่งแสนกับอีกห้าพัน นะแสนกับอีกห้าพันนะหน้าหน้าสีสวยเลย คันนี้แจ่มแล้วก็คันนี้กำลังตรวจเช็คนะครับคุณภาพของรถเนาะ เนี่ยคันนี้กำลังตรวจเช็คคุณภาพของรถนะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการผมมีการตรวจเช็คให้ไม่ต้องห่วงไม่ได้ตรวจบริษัทผมตรวจนะครับบริษัทนอกลูกค้าไม่ต้องกังวล นะครับตัวหน้าหมูป่าคันสีขาว คันนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็รถหน่วยงานอีกคันหนึ่งสี่ประตู ยกสูงนะครับมีแคลิบอยนะครับราคาแค่สี่เก้าเก้าเหมือนกันคันนี้ไม่สองแสนแต่พี่ได้ปียี่สิบ ได้รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบ นะครับ สองจุดสี่ ตัว E ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท เอาสี่ประตูไปใช้งานกันครับ เลขไมล์สองแสนไม่ได้ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับเครื่องโตโยต้าผมบอกเลยว่าไมล์กลิกแน่นอน นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับแล้วก็มาในส่วนของนี่นะครับอีซูซุ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวสี่ประตูยกสูงนะครับตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า ตัว Z พี่คันนี้ปียี่สิบสองเลขไมล์เก้าหมื่น นะปียี่สิบสองเลขไมล์เก้าหมื่นฟรีดาวผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะดำเนินการประกันจ่ายเอาไปรวมในยอดจัดก็ได้ไม่ต้องใช้เงินนะครับผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน กล้องถอยมีให้ด้านในเป็นยังไงขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ด้านในเป็นอย่างนี้ครับเบาะหนังนี่คือตัว Z ส่วนมากผมไม่เอาตัว L เข้ามานะครับเพราะว่าตัว L มันห่างจากตัว Z ไม่เท่าไหร่นะ สี่ห้าหมื่นเอง เลือกเอาตัว Z ดีกว่านะครับยอดจัดได้ด้วย พอมันแรงมันติฟังก์ชันนะครบจบเลย นะครับนะแล้วก็มาในส่วนของตัวไฮไลท์ของเรานะครับนี่ ยังไม่มีเจ้าของนะสำหรับตัวเตี้ยสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม พี่เลขไมล์สามหมื่นโอ้โหนะแต่งเต็มครับ remap มาลงล้อให้ใส่บันไดนะครับเป็นตัวเตี้ยที่แต่งในส่วนเหมือนยีราฟแคะ เหมือนเอาตัวสูงมาโหลดใช่ไหมไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยธรรมชาตินะครับ เขาใส่ส่วนของบันไดตัวสูงมานะครับใส่ล้อแม็กมาให้สแตนเลสไดนะครับสีสวยนะคำว่าอีซูซุ นี่พี่ผมให้ดูก่อน นะนี่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันนะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แอล ดี เอ คืออะไรนะด้านหลังคือได้จอของแท้ทัชสกรีนนะครับ มีมาให้ รถปียี่สิบสามเลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นนะ มันไม่ได้เตี้ยมากนะพี่เขาใส่บันไดเข้าไปมันเลยเหมือนเหมือนเตี้ยมาก นะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพของด้านในก่อนด้านข้างก่อนแล้วกันนะ เนี่ยฝาถังอยู่ฝั่งนี้ นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะด้านล่างมีบาร์ให้นะของ ที สิบเก้า นะครับกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อย ออปชั่นคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เบาะหนังแล้วเรียบร้อย คันนี้สวยๆนะแจ่มๆแบบนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับคันนี้ อ่านะ สวยๆเลยพี่ นะผมบอกเลยว่าสวยๆ แจ่มมาก นะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา แล้วก็ในส่วนของ X Series นะครับนะ หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะครับปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่น ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับนะเอาตัว Z เอาตัว Z มาแต่ง นะเอาตัว Z มามาแต่ง ผมให้ดูด้านในอ่ะรถล็อกนะไม่เป็นไรนะครับ ล้อแม็กนะของแท้จากทาง X Series แล้วก็ในส่วนของนี่ครับนาวาร่านะผมมีมาให้มีให้เลือกมากมายแน่นอนพี่ ประมาณนี้นะคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของป้ายสสคบก่อนละกันนะครับ สองจุดห้า ตัว E สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่น นะคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเกียร์ manual นะครับ Black Edition ปี สิบแปด นะเปียก Black Edition ตัวแรก อ่าคันนี้สวย รอเจ้าของเหมือนกัน นะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้พลาดรถใหม่สวยแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ